กลับมาแล้วครับเราก็จะมาเจอกันในท่อน C นะครับทีนี้ครับอ่าทีนี้ครูตั๋วให้ดูก่อนนะครับเรามาไล่คอร์ดก่อนนะครับ ท่อน C ก็จะเป็นท่อนโซโล่นะครับอ่าดูห้องที่หนึ่งนะครับห้องที่หนึ่งเริ่มจากโน้ตตัวซอนนะครับครูตั๋วจะเล่นมาจากห้องสุดท้ายของห้องแปดก่อนนะครับก็คือตรงนี้นะครับ ซอนนะครับเห็นไหมครับซอนแล้วก็เข้าท่อน C ห้องหนึ่งมีกดพร้อมกัน ซอนมี เลโดเลโด ตามจริงมันต้องกดกดตัวโดตัวนี้ค้างไว้นะ นะครับจะเป็นอย่างนี้ครับซอมี เลโด ซอห้องที่สอง นะครับต่อไป ลาตัวนี้ให้กดนิ้วหนึ่งนะครับห้องที่สองไปสาม อ่า นะครับเอาอีกรอบหนึ่งครับ ต่อไป นะครับต่อไปเลตัวนี้ แล้วก็มามีตัวนี้นะครับอ่ายากนิดนึงนะดูห้องสามใหม่นะครับ ลาที่ให้ใช้ช่องห้ากับช่องเจ็ด ลาทีลา F เป็นนิ้วสี่นะครับ ทันไหมตรงนี้นะครับตัว F สายสายที่ห้านะครับอีกรอบหนึ่ง ของสาม ต่อไป เปลี่ยนนะครับตัวซอนตัวนี้ให้ใช้เป็นนิ้วสายที่ห้า คู่กับตัวลาตัวนี้ สายที่สองนะครับ อีกรอบนึงครับตรงนี้จะสับซับซ้อนนิดนึง เปลี่ยนมา position ปกตินะครับต่อไป ซอห้องสี่ เลโด ซอที ต่อไป ลาทีโด F เหมือนเดิม ตัวนี้นะครับโดตัวนี้ให้เป็นฟา sharp นิดนึง จากเป็นลาทีโด โดโดนิ้วกลางค้างไว้นะครับแต่เปลี่ยน จากฟาเป็นฟา sharp นะครับอ่าอีกรอบนึงลาทีโด โดโด มีเล นะครับ โอเคท่อน C เสร็จไปแล้วอ่ะครูตั๋วจะย้อนให้ใหม่นะครับ ซอมีอ่าเอโด ซอทีสายเปล่า ต่อไป ตัวนี้ เปลี่ยน นะครับเป็นคู่นี้ อ่าต่อไป ซอนเหมือนเดิมห้องสี่ ห้องห้า ต่อไป เปลี่ยนเป็นฟา sharp เบสเปลี่ยนนิ้วกลางเปลี่ยน สองสามสี่หยุด นะครับ พอเข้าใจไหม ไม่เข้าใจก็ให้ทบทวนนะท่อน C มันจะละเอียดอ่อนนิดหนึ่งโดยเฉพาะห้องที่อ่าตืดตืดตืดไปดูห้องที่สามนะครับห้องที่สามตรงนี้นะครับมันใช้นิ้วหนึ่งกับนิ้วสองหรือหนึ่งกับนิ้วสามก็ได้ แต่ในที่นี้ครูตั๋วให้ใช้หนึ่งกับสาม นะครับ เปลี่ยนนะครับหรือว่าเวลาเราฝึกเราจะฝึกจากตรงนี้ก่อน แค่นี้ก่อนนะครับ กดพลาดมาเลยนะอาจจะยาวนิดนึงเนาะเห็นชัดไหมนิ้วตัวลาตัวหนึ่งกับโน้ตฟา sharp นะครับ อ่าโน้ตซอนโน้ต G นั่นเองนะครับกับช่องสี่อ่านิ้วสี่นะครับ นะครับ นะครับตรงนี้เนาะ อ่าทีนี้ เราก็ไล่ไปทีละ step เหมือนกันไล่ไปซ้อมไปทีละห้องนะครับเป็นเป็นฉากเป็นฉากเป็นฉากไปนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันในท่อน D แล้วก็ท่อนเกือบจะสุดท้ายแล้วครับมันมีอยู่สี่ท่อนคือท่อน E สุดท้ายเดี๋ยวเรามาเจอกันกับ อี พี หน้าครับท่อน D ครับผม